มาบุยกลับมาสนุกสนานต่อกับเจเจอิงฟ้า พาแตก อีกเช่นเคย หลุดอะไรก่อนอ่ะ วันนี้พามา Journey to the Wealth การเดินทางสู่ความมั่งคั่ง กับเพื่อนเพื่อนหงอกคง and the gang อ่ะ งบ สามพัน บาทนะจ๊ะ วันนี้ อืม สัญลักษณ์ Y Scatter หงอกคง and the gang ฟีเจอร์การหมุนซ้ำ ฟีเจอร์การหมุนฟรี แล้วก็สัญลักษณ์ Y ที่เป็นสีทอง เออ รับชมเพื่อความสนุกและความบันเทิง เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ อ่ะ มาลองกันเลยดีกว่า อู้หมายแรกก็มาเลยจ้า หมายแรกก็มาเลย จัดหนักจัดเต็มนะ ด้วยเขามีกันสี่คนเหมือนอ้ายมาสี่คนอ้ายมาสี่คนเด้อ อย่างที่บอกนะทุกคนวันนี้เรามีเวลาไม่ได้มากมายอะไร แต่ว่าเราบรรดา เอฟ ซี ก็ถามไถ่ว่า เออเจเจ ห้าใบเหมือนเข้า ห้าใบเหมือนเข้า โอ้ไวไปป้าอ่า มีทุนเท่านี้ เล่นยังไงให้ได้กำไรเท่าตัว อ่า เดี๋ยววันนี้มาลุ้น เดี๋ยววันนี้มาลุ้นว่าจีทำได้ไหม จีทำได้หรือเปล่า ว้าว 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 มา จริงๆเราจำชื่อไม่ค่อย <gasps> อะไร scatter จะเข้าแล้วโหเนี่ยจังหวะแบบเนี้ย ไวไปป้า เฮ้ย ชนะรางวัลการหมุนฟรี สะสม Y และรับรางวัลเป็นแปลงสัญลักษณ์ Y เฮ้ย เขามีลูกเล่นว่ะ ชวบ ก็คือเข้าเลย ก็คือสะสม Y แบบนี้นะทุกคน และก็จะแปลงสัญลักษณ์ Y เนี่ย อย่างเงี้ย นั่น เฮ้ย ซึ่งโอกาสที่จะทำได้หรือโอกาสที่สล็อตจะแตกเนี่ยก็คือมีสูงมาก อย่างนี้ อย่างนี้ ลุ้นนะ ลุ้นนะ <gasps> มาแล้วจ้ารางวัลก้อนโตก้อนแรก หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาท อืม สวยมากเพ่ สวยมากเพ่ ลุ้นต่อนะว่า <gasps> เต็มเต็มตีน ตีนใคร ก็มีกันอยู่ สี่ห้า คนนะ รวมๆกันตอนนี้ รางวัลก้อนโต หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ โอ้โห มาลุ้นนะว่าโป๊ยไก่จีได้หรือไม่ สะสมวายเพื่อได้รับโป๊ยไก่สีทอง เออ อารมณ์แบบนะ ก็คือลุ้นไปด้วยกัน ลุ้นไปด้วยกัน ใครเคยดูบ้างเรื่องนี้ เจเจอิงฟ้าละหนึ่ง เอ่อ อุ๊ย วายมาแล้วนะ เหลืออีกนิดนึงนะ เหลืออีกนิดนึงนะ สวยมาก โอ้โห เธอเต็มแผงแบบไม่เกินจริง เต็มแผงแบบไม่เกินจริง มาแล้ว โป๊ยไก่ แปลงร่างเป็นวายทองบวกเพิ่มอีกสองรอบ รวยมากแม่ เฮ้ย สวย สวยมาก เลิศ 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 มากเลย อืม นะทุกคน อย่างที่บอกไปช่วงต้นคลิป <gasps> อ๋อโห ไงล่ะ รับก้อนโตมาอีก หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาท กรู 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 ช่ำ เป็นไม้สุดท้ายที่ช่ำมากและ สิบสี่ การหมุนฟรีเงินรางวัลรวมอยู่ที่ หกพันสองร้อยแปดสิบ บาท ไงล่ะสาว ไงล่ะสาว อย่างที่บอกไปนะจ๊ะ ว่าเล่นยังไงให้กำไรเท่าตัว ทำได้แล้วใช้ระยะเวลาไม่ถึง ห้า นาทีโดยการเข้าฟรีเกม free spin ไปแบบสวยๆรวยๆเลยอะ ต่อจากนี้ก็จะมานั่งแบบ bet ขำๆให้ ให้ดูแบบว่าสนุกสนานกันแล้วกันเนาะ ด้วยแบบไม้เบาบ้าง ไม้หนักบ้างสลับกันไป หรือว่าอาจจะมีโอกาสได้ free spin อีกหนึ่งรอบก็เป็นได้หรือเปล่า เออ ก็ลุ้นกันต่อไปนะ ก็ ก็ถือว่า mission complete เป้าหมายสำเร็จแล้วสำหรับวันนี้เกมนี้ของค่าย PG นะจ๊ะ อย่างที่บอกก็คือสวยภาพสวย story ดี มีความน่ารักจึ้งตาจึ้งใจ มีโอกาสแตกได้ค่อนข้างสูง สามารถได้รางวัลใหญ่แบบฟินฟินง่ายๆ ผองเพื่อนเขามากันครบแก๊งอันเนาะ เนี่ย แล้วก็คือวายก็คือเข้าบ่อยหล่นรัว เข้าบ่อยหล่นรัว เนี่ย และสัญลักษณ์ที่ได้คะแนน อัตราการจ่ายเยอะอะ ก็คือมาที มาทีทีเข้าที่ทีซอยที่ทีเลยสู้ เออ อย่างนั้นแหละ ก็อย่างที่ อย่างที่เล่าไปไม่มีผิด ไม่มีผิดสักคำ อย่างที่ฝอยน้ำลายแบบกระเด็นก็คือถูกทุกคำเด้อ คือมวลคือคักหลายแค่นอมา ปรับหน่อยไหม ไม้ละยี่สิบเจ็ด เออ ก็คืออยาก อยากอยู่เมาส์กับทุกคนยาวๆวันนี้แหละไม่มีอะไรมาก ก็จะแบบ bet ไม้สูงไปทำไม เออ เอาแบบขำๆกำลังดีกำลังน่ารักกำลังน่ารัก เพราะอะไร เพราะว่ายัง เก็บฟีเจอร์ในเกมยังไม่ครบด้วย เออ อยากเห็นว่า <gasps> เข้าสวยมาก รับมาอีกสองร้อยเจ็ดบาท ยังเห็นฟีเจอร์ไม่ครบ ยังเห็นฟีเจอร์ไม่ครบนะ ยังอยากดู อยากดูฟีเจอร์หลากหลายของเขาอีกว่า เออ ฮีมีลูกเล่นอะไรน่าสนใจ ทำไมฉันต้องเล่นเกมหงอคง and the gang อะไรแบบนั้น เพราะว่าอะไร นำทัพด้วยหงอคง และตัวที่ฉันชอบที่สุดตลกที่สุดนะ โปยไก่ เออ โปยไก่ อะ ลงไม้หนักเล่นขำๆ ไม้หนักเล่น โอ้โห ขำไหมล่ะ เข้ามาแล้วจ้า สองร้อยสี่สิบ อะ อย่าลืมปรับนะเธอ เวลาได้รางวัลใหญ่อะ ก็ปรับปรับลางๆเขาสักนิดนึง ไม่งั้นไม้ที่เธอได้มาแจ็คพอตรอบก่อนๆมันก็จะสูญ ไปแบบง่ายดายนะ เออ มันก็ต้องมีการชั้นเชิง ล้างเชิง เออ ล้างเชิง ให้มันรู้ว่าใครแน่ ให้มันรู้ว่าใครคือตัวจริง เออ ก็คือเราเนี่ยแหละ <laughs> เออ เนี่ย อยากดู ยังอยากดูอีก มีอะไรโชว์มาให้ดูหน่อย มีอะไรโชว์มาให้ดูหน่อยได้หรือเปล่านะ หลังจากพัมพัมแพมแพมเมา สะบัด มือของดิฉันนั้นก็คือกดกดคลิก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 รัวๆไม่เลิกนะทุกคนนะ อืม ด้วยความที่ว่า เรามันนักคลิกมือทองอ่ะนึกออกปะ นอกจากวายทองก็คือมีมือของเจเจอิงฟ้านี่แหละจ้า ที่กำลังจะเป็นสีทอง เพราะว่าปลดล็อก skin สีทองแล้วเรียบร้อย มือคลิก มือ bet นักเดิมพันโนหนึ่งเออ <laughs> ชอบอะเนาะ มา ลองมาแบบเกมเร็วเกมไวรถไฟเลิกใครที่ขนกระเป๋ามาเยอะก็เร่งมือหน่อยนะจ๊ะ เดี๋ยวจะตกขบวน เอ้ย มา ไปกันต่อ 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 สวยไหมล่ะ จังหวะแตกแบบสวยๆ อือหือ อาหา ส่ง scatter มาล่อตาล่อใจอะไรเบอร์นั้น เดี๋ยวสองตัวเดี๋ยวหนึ่งตัว เดี๋ยวสองตัวเดี๋ยวหนึ่งตัว โอ้ ขอสี่ตัวได้บอ สี่ตัวได้บอพออายมาสี่คน เฮ้ย จริงๆเกมนี้ได้สาม สาม สามชิ้น สัญลักษณ์ scatter สามชิ้นก็คือเข้า free spin แล้วเธอ เออ จะบอก จะบอกเด้อ สวยมาก เจี๊ยกเลยหงอคงร้องเจี๊ยกเลยจังหวะเมื่อกี้เจี๊ยก <gasps> scatter หรือ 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 แต่ไม่ต้องน้อยใจเพราะเราได้หมุนซ้ำและเขาจะ feature เขาก็จะเป็นวายสีทองแบบนี้เลยอะสวยงามมากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เจเจอิงฟ้าด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวพามาสนุกต่อแน่นอน